แม่ทัพต้นเองมีข้อสังเกตยังไงครับ
คือวันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราดีใจที่ได้เจอตัวเขาครั้งแรกนะครับผมได้ถือว่าดีใจมากแล้วก็ได้พูดคุยกับเขาแล้วเขาเป็นคนที่กันเองมากนะครับเป็นคนที่กันเองเป็นคนที่ พูดกับเราตรงๆซึ่งเขาบอกมาเลยว่าที่เขาได้รับแต่งตั้งจากท่านอันวาเนี่ยให้เป็น ผู้อำนวยความสะดวกนั้นเขาพูดกับผมคำแรกเลยว่าเขาเป็นคนตรงๆมีอะไรเขาก็จะพูดตรงๆเขาก็ร่วมมือกับเราด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับซึ่งในการพบกันวันนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งจุดเริ่มนะครับที่เราได้เห็นแสงสว่างทางปลายอุโมงค์ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ซึ่งก็ตรงกับนโยบายผมที่ได้ ตอนที่จะมารับเป็นแม่ทัพนั้นว่าผมต้องการพูดคุยให้มากนะครับซึ่งในวันนี้นะครับในช่วงเช้าวันนี้ในการพูดคุยนะครับเขาก็พูดคุยในภาพรวมนะครับเขาบอกว่าเขาตั้งใจที่จะมาทำงานในหน้าที่นี้นะครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งมาแต่เขาก็พูดมันมีคำว่าแต่อยู่อย่างหนึ่งว่าเป็นการที่ยากลำบากมากนะครับเพราะว่าการพูดคุยเกิดขึ้นมานานหลายปีนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับแต่ครั้งนี้ถือเป็นความยากของเขาในขณะที่เขาทำรับราชการมาเป็น 10-20 ปีถือว่าเป็นงานที่ท้าทายซึ่งท่านตันศรีนั้นท่านมีความตั้งใจที่จะ ทำภารกิจนี้ให้เราบรรลุสำเร็จซึ่งท่านได้เดินทางมาพบปะ ประชาชนพบปะคนในพื้นที่ในช่วงนี้อย่างมากในช่วงระยะเวลา 5 วันที่มีอยู่นะครับซึ่งผมก็ได้นำเรียนท่านว่า มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ให้ทางกองทัพภาคที่ 4ได้ช่วยอำนวยความสะดวกยินดีทุกเรื่องนะครับเพราะว่า ตรงจุดประสงค์ของเราเราต้องการสันติสุขให้เกิดกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เร็วที่สุดครับ
ใน 3-4 เดือนข้างหน้านี้คณะเทคนิคจะคุยกันนะครับเพื่อที่ขับเคลื่อนในเรื่องของการลดสถานการณ์ความรุนแรงจากกรกฎาคม 56 66 ไปถึงกันยา 67 เนี่ยครับแม่ทัพ เองมองกรณีนี้คาดหวังยังไงครับ
ในขั้นต้นผมก็ต้องคาดหวังว่าน่าจะสำเร็จได้ด้วยดีนะครับซึ่งในทีมงานคณะทีมเทคนิคของเรานั้นน่ะผมได้ บอกให้กับทีมเทคนิคนะครับว่าให้เริ่มตั้งแต่เดือนนี้เลยเดือนมีนาคมอย่าช้าเพราะว่าทุกคนต้องการความรวดเร็วและให้ได้สมดังใจประสงค์ของประชาชนทุกคนนะครับผมก็สั่งให้ทีมเทคนิคของผมนั้นเริ่มประชุมตั้งแต่เดือนมีนาคมเพื่อที่จะนำข้อมูลเข้าไปสู่ทีมเทคนิคที่จะต้องคุยกับระหว่างประเทศต่อไปซึ่งผมมั่นใจว่าแนวทางนั้นน่าจะออกมาดี นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ในทีมเทคนิคคุยกันข้อตกลงคุยร่วมกันว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งท่านตันศรีท่านก็บอกว่า ถ้า มีการคุยกันและมีการลงนามกันจะต้องไม่มีการก่อเหตุในพื้นที่ซึ่งท่านก็บอกว่าถ้าเกิดมีมันก็ไม่ได้มันก็เกิดความล้มเหลวท่านได้พูดเลยว่าต้องไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับจะต้องหยุดการระเบิดหยุดการก่อเหตุนะครับกลับมาพูดคุยกันให้มากที่สุดครับ
แล้วก็ในส่วนเมื่อกี้ที่แม่ทัพบอกว่า เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เนี่ยเป็นคำพูดที่ทางไซนอลอาบิดินท่านก็ใช้นะครับ อะไรที่แม่ทัพสันติมองว่ามันเริ่มเห็นแสงสว่างตรงนี้ครับ
คือผมเห็นความตั้งใจของเขามากกว่า เขาตั้งใจเพราะว่าวันนี้เขาพูดกับผมพูดตรงๆนะครับพูดว่าเขามาเพื่ออะไรมาทำอะไรนะครับในการที่รับการแต่งตั้งนี้ แล้วก็ความตั้งใจของเขามีสูง แล้วก็เราคุยกันในฐานะที่เราท่านเคยเป็นอดีตทหารนะท่านเป็นทั้งผู้บัญชาการกองพลท่านเป็นทั้งแม่ทัพเป็นทั้งผบ.ทบ.และผบ.สูงสุดนะครับท่านมั่นใจในการทำงานของท่านนะครับถึงแม้ว่าท่านบอกว่าจะยากนิดนึงแต่ว่าผมเห็นความตั้งใจในตัวท่านและตัวคณะของท่านที่มาในครั้งนี้หรือที่มีการพูดคุยกันที่มาเลเซียในวันที่ 21 23 ที่ผ่านมานั้นผมมั่นใจค่อนข้างที่จะ เชื่อใจและเชื่อมั่นในการพูดคุยครั้งนี้น่าจะประสบความสำเร็จซึ่งผมก็มองความดีใจลึกๆอยู่ว่าอนาคตในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประชาชนทั้งสองประเทศจะอยู่ด้วยความอย่างมีความสุขนะครับก็จะไม่เกิดเหตุ นะครับตามที่เขาได้มั่นใจและวางกรอบไว้ว่าจะทำอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เขาบอกว่าทุกส่วนต้องช่วยกัน ไม่ใช่ตัวท่านผู้อำนวยความสะดวกไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่มาเลเซีย แต่ต้องเป็นประชาชนคนไทยทุกคนและคนมาเลเซียทุกคนต้องช่วยกันในการที่จะให้เกิดสันติสุขความสงบในเร็วๆวันนี้ครับ
ความที่พลเอกไซนอลนี่เป็นอดีตผบ.ทบ.เนี่ยก็ทำให้ท่านเข้าใจสถานการณ์ความซับซ้อนในพื้นที่ด้วย
ท่านเข้าใจเรื่องทหาร ท่านมี counterpart ที่เป็นอดีตผู้บัญชาของเรานะครับไล่ตั้งแต่ท่านพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์นะครับ รวมถึงท่านแม่อดีตท่านแม่ทัพนะครับท่านอุดมชัยท่านเป็นเพื่อนกันมาอยู่ตลอดเวลาผมถือว่าท่านเหมือนพี่น้องเป็นทหารสายเลือดทหารเหมือนพี่น้องซึ่งกันและกันท่านรู้จักอดีตผู้บัญชาของกองทัพบกเยอะหลายท่านครับ